เมื่อเอาบักหอยมา
แซ่บกับผู้ฝน
เอาตัวนี้มา บักหอยพร้อม วันนี้ลงมือเองนะคะ
อันนี้ก็ 200,000
สาวลงมือ
280,000
ลงมือเองนะคะ
ปลาหมอ ปลาหมอคางดำ
มืองุ่มบ่หวิดอยู่นี่
มีบักหอยพร้อมเนาะ มื้อนี้สิใส่บักหอยพร้อม
หอยหยังเนี่ย
หอยเชอรี่ค่ะ เชอรี่ที่ผ่านกรรมวิธีที่สะดวกสะอาดแล้ว ผ่านการล้างมาอย่างดี
สูตรเด็ด
สูตรเด็ด
มีบักกอกใส่
ต้องใส่
อีสานแท้
ส้มตำ
ใส่บักเขือเคี้ยหลาย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ใส่นี้บ่
มีอยู่ ผมมีอยู่
มีมาหยัง มีมาหยัง เอาบักกอก
ใส่จังซี่โลดมันซ่า
อิหยังก็นี่นะ น้ำเย็นให้นี่นะ
แซ่บจ้ะมื้อนี้ อันนี้เมนูครอบครัวนะคะ
มันครอบครัว
เมนูครอบครัว
อร่อยนะจ๊ะ
โอ้ อร่อย
นั่นไง
อร่อย ยกมือขึ้นหน่อย
ลูกสาว
น้อง
สาวใครนะ
น้องสาวพ่อตั้ม น้องสาวพี่ตั้ม
ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ
บ่าว
ฉายาอะไร
บ่าวนิพนธ์
พากินพาเที่ยว
เออ น้องสาว น้องสาวบ่าวนิพล
น้องสาวใช่ไหม เป็นน้องสาวใช่ไหม
หรือเป็นน้องสาว
เป็นน้องสาว โอ้ย เป็นน้องสาวสิ
น้องสาว น้องสาว
โอ้ย
น้องสาวบ่าวนิพนธ์
มาเนี่ยไว้กอดผู้น้องแล้ว ผู้น้องซื้อขนมให้กิน
แม่ไม่อยู่เป็นน้องสาวเหรอ
ทำไมเวลาหลานตัวเองไปทำไมไม่ซื้อขนมให้กิน เอาน้องนนท์กับหลานปู่คือกัน น้องเกดกับหลานปู่คือกัน
คือหลานตัวเอง
ตายแล้วตัวเอง
ก็ให้เงินเราได้ 20 บาท
ความน้อยใจเลยบัดนี้
ปู่ถืกเลข
ปู่ถืกเลข ปู่ให้ 200 มื้อนั้น น้องนนท์บ่ทันได้เงิน
นี่อร่อย อร่อยจ้า วันนี้ลงมือเองเนาะ ยายสาวลงมือเองเนาะ วันนี้ลองชิมฝีมือยายสาวดู
ว้าว 06
ใช้ไม่ได้เลยนะ
นั่นล่ะ
บ่ งวดนึง
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
85
เอางวดนั้นถืก 50 บาท
ที่แรกๆก็เขย่าก่อนเนาะ เขย่าตัวนี้ก่อน เขย่าให้มันแตกก่อน
ได้เข้าเซเว่นหรือยัง
อันมัวแต่ว่าแม่ค้าก็เลยลืมใส่ผงชูรส
เนาะ
บ่ทันได้ใส่ฮอดปลาแดก
ผงแซ่บแล้วเหรอ
ผงนัวนะจ๊ะเนาะ
ตอนน้ำ
ไปวัดได้แล้วก็แต่บ่ทันออกบ้าง
ใส่ผงนัว อันนี้มันเยอะเนาะ ใส่ 3 ช้อนพอ
ใส่ตอนด้วย งวดนี้อะ
ตอนปลาแดกนะ มีเอฟซีเรียกร้องว่าใส่ตอนพร้อมเนาะ
แม่นแล้วจ้า
ตอนปลาร้า ปลากระดีนะจ๊ะ ปลากระดีตัดหัวอย่างดีเนาะ ใส่ไปเถอะสีกเนาะ ฉีก ฉีก อร่อยมาก
จังหวะ
ข่อยบ่มีดวง ข่อยถืกแต่นำนั้น
เพราะแต่เสน่ห์ออกแล้วก็ไปถามแล้ว ว้าว บ่มีผู้
ใส่เยอะหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่น้ำแน่ก็ว่าเป็นสูตร
ยายยมไตไข่อึ้งลึงพุ่นเนาะ
ยมก็ 06
เออ พ.ศ. แล้วอะ
ยั่วเข้ากัน
แต่ว่าอายุละ 60
เข้ากันก่อน
60 กว่านี่ละเอาน้อง
60ว่าตั้นหด
เดี๋ยวเรา
61เด้อ
ชิมน้ำปลาร้าให้นะจ๊ะ
กรกฎาคมค่อยหก
อันนี้
หนูจะชิมให้เหรอ
สูตรนี้ใส่มือเลยไม่เป็นไรใส่หอย
ทำกินเองในครอบครัว ไม่ได้ทำขาย
ไม่ทำขายนะคะ
06นะ
ไม่ทำขาย
เดี๋ยวเราจะลองอันนี้ให้นะจ๊ะ
คิดว่ากันขี้ขโมยนะกันขี้ขโมย
อายุ
ใส่มะละกอเลย
ไม่ได้พกกระเป๋า
ขอช่วย
ก็เลย
เอิ้นว่าบักฮุ้ง
บักฮุ้งแซ่บ
ใส่แบบพุงลงไปนะจ๊ะโอ้มีด
นี่ไงมีคนโอ้อยากเข้ากล้องน้ำดีเนี่ย
เอาเลยลูกเอาเลย
ล้างมือไป
ตำตำตำ
ตำเลยจ้า
เอาครกคือสากตำเลยทำยังไงเดินนั่งเดินเดินนั่นน่ะ
เด้อเฮ้ย
ตาตำหน้าก่อน
ตำแบบยาขอดตำแบบไหนเต้นเลย
ตายาก่อนตำลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นป้อม
ขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บนะคะมีขนมจีนด้วย
เดี๋ยวชิมให้
ชิมไหม
ชิมได้เหรอ
ชิมหอมแท้หอมแท้
หัวอาหาร
หมูแดงบ่มีพริกหลายพริกมันเป็น
บ่ใส่พริกแห้ง
กับพี่ผล
ไหนอ่ะ
หัวอาหารลง
เอามาล่อแล้วก็
นัวหนัว
ไม่เอามาอีก
ยั่วๆกล่องงามแต่ว่า
บ่หาเห็น
อืม
ยั่วเลย
ได้มาเดี๋ยว
แซ่บ
กล้องขาวมาก
แบ่งอันนั้นมาให้อาดัมด้วยล่ะ
เนี่ย
มดแดง
บอกว่าไปเรื่อยกินเรื่อย
ได้ไหมตอนที่มินมากินหนูอ่ะ
เขาบ่มีหมดไปได้ที่นี่
ข่อยบ่มีหยังหรอกครับวิดีโอคือข่อยวิคอมวิแข่งมันหรอกโอ้โห
ๆบรรยากาศครอบครัว
กันทางแต่บ่เป็นให้รู้เนาะ
คือว่าลุงไงที่มาว่าทีเดียวโทรหาลุงไง
มันยังไม่พ่วงกันอยู่กับลูก
เจ้า
เดี๋ยวมาเด้อกินข้าว
เจ้าว่าเจ้าไปเจ้าข่อย
อบตท่านมาเนี่ย
บ่มีช่องหรอกของกลุ่มนี่คือ
อ๋อโทรไปซื้อๆกันเลยเนี่ยนะ
บ่น้องเจ้าจะเฮ็ดบ่รู้ข่อย
พิมพ์
เออก็โทรไปธรรมดา
ฮะ
คนเอากระดาษมาเนี่ย
พิมพ์เป็นลูกผู้ใด
แซ่บ
มินนาจุ๊บ
แซ่บบ่
โอ้ปูจะไปรับเดี๋ยวนี้ล่ะรับมันมาที่นี่
แซ่บครับ
ใครจะเลี้ยงน้องที
ครับ
หนูค่ะจะ
อุ้มไข่อุ้มน้องนานอ่ะ
ไม่รู้
แค่ประเดี๋ยวตอนอยู่ๆน้องนนท์อ่ะ
แดด
ถึงนั้นนนว่า
บทตู้ใจขาดแล้วเอ้ยคิดถึงน้องโน
หลายกินฮอดเขาหลาย
โอ้ยอยากไปแอลบัดจะไปเว้นผู้นางเต้นเนาะเต้นดังผู้หนึ่งนอนน่ะ
อยากได้โอ้ยอยากได้จะถึงเงินหนึ่ง
มันนั่นเป็นปลาก็ยังกินยังก็ได้รสเกิด
จริงรอย่าซิวอา
ถุงขาวๆสิบ่แม่น
มันก็จะล้างดีด้วยนะเอาขยะไปทิ้งในโลก
ลุง
มันย่างไปขยะ
เพิ่งก็จะเบิด
อยู่เงี้ยใส่มันดิโน่นเอาขยะไปทิ้งนู่นถังขยะทิ้งยางหย่อนหย่อนต๊อกนะครับถิ่มเพื่อมันกัด
เออ
เจ็บแต่คอ
แต่มาขี่รถเนี่ยลงจากรถเนี่ยจักมันสมไม่อย่างเว้ยนะ
กับตีการถอยู่เงี้ยโดนรถต่อย
มาขี่อีกแล้วขี่แล้วไปสอบอีกเลยสอบด่านเก้าแต่ละย่างงัวแต่ละ
โอเค
แล้วขี่ไป เออแล้วขี่ไปบังงัวหาปูอยู่นี่แล้วปูจะไปเอางัว ยันยันมดแดง
เปื่อยบ่ต้มไก่น่ะ
แค่มาตรง
ลุงสงเถิงบ่
อยู่ถึงอยู่ถึงอยู่
คบกันทุกคน
ถึงงอนทำทะลวง
บ่มีแต่กุ้งใส่เอากุ้งมาใส่กุ้งทอด
ที่เรียกเขาว่า
แซ่บแซ่บ
ก็ว่าอันผู้ใดว่าทะเลทะเล
เพราะแม่
ที่บนว่าเอาเขาจะกุ้งไปตำกุ้งสด
โอ้เนาะฝนมันก็บ่เอาอันกุ้งทะเล
ว่าวันนี้ข่อยก็เลยว่าโอ้ยมันไม่ได้เอาครับเขา
ไม่ได้หรอกมันขี้ค้านค่ะ
ที่มื้อนั้นเห็นมีสาวซื้อมาแล้วมื้อนี้มันตำกุ้งสดแต่บ่
นี่ล่ะกินกับหยังล่ะคือบ่เอาเขาลูก
มันไม่ได้เอาครับเขาสนุก
เอาถ้วยบ่ลูก
เอาถ้วยตั้งหากแบ่งให้มันตั้งหาก
เอาจ้ามันสิย่อยใช่นี่เอ้ยกินมันต้องมีเสีย
ใส่อันนี้ตักนี่ใส่ลูกตัก
ขนมเส้นตั้งหากแล้วก็เอานี่ใส่ตั้งหาก
จัดจัด
หยิบได้ไหมหาคนหยิบขนม
พรุ่งนี้หนูจะไปพักคุณ
เออไป
ไปได้เด้อแข
จะตื่นไหมทอน
ไปแต่งตัว
หนูจะไปแต่
ย่าเขาไม่ตื่นหรอกถ้างั้นก็ให้ย่าขอนมาอาบน้ำให้แล้วก็คุณจะอาบน้ำย่าไม่ตื่นหรอกพี่คุณอาบเสร็จแล้วก็มานั่งรอหนู บอกก่อน
ใครจะมานั่งรอเนี่ย
ฮัลโหลเอาอันสรุปมื้อเจ้าสิมางานตะก้อยมื้อนี้
โอเคได้เลย
เดี๋ยวมื้อเราบ่ได้มาเด้อสาวโอ้ก็บ่เป็นหยังดอกครับมันยากมันหยังก็จำนั้นน้องนุ่งเขาก็รู้เรื่องแล้วละที่แรกพี่สาวว่าเจ้าสิมาว่าพี่สาว
ปล่อยว่า
ที่เอามากินแกงไก่เนี่ย
ต้อยว่า
ฮัลโหลได้ยินบ่
เขาก็เลยว่าโทษทีเจ้าเพิ่นนะ
เขาซื้อเบียร์มาแล้วเนี่ย
ข่อยกับหัวกันมาฮอดก็เลยมากินข้าวที่นี่ล่ะอยู่บ้าน
แล้วก็
เช้านี่ล่ะ
น่า
เอามันคือบ่มา
เปลี่ยนแผนเลยทีนี้
ฮะ
เห็นบ่
เด็กจังเด็ก
โอเคตามนั้นเลยจะไป
นะเมียงกินโซ่กล้องแน่น่ะ
พร้อมสั่ง
คนบ่เคยพร้อมเลย
สวัสดีค่ะ
เมียงอะคุณว่าพอดี
เอ้าข้างหลังนี่ตัวนี้
แม่น
ขั้นมาบ่มีความสุขแม่นดูเป็นขอต้นมันดีอยู่
ไปกินกันนะคะ
ว้า
หอยหอยกินกับ
หอยกินกับหยัง
ส้มตำ
บ่เคยพร้อม
อะไรก็อร่อย
เขาเว้าดีๆเราเว้าเล้าวก็ได้ดอกอันเว้าไทยเออ
ส้มตำ
ตำบักหุ่ง
อันนี้คือแล้วแล้ว
โคราชด้วย
ไทยโคราช
ทอดที่
ไทยโคราชเขาว่าจะได้ลูก
บ่ถูก
มาหู
หมด โอ้ยคือว่าจังซั่น
ของเงินตายแบบไหน
ตาของเงิน
นะของอะไรนะ
โอ้ยของเงินยังหยาบนี่ไปซื้อหยัง
ขอเงินตา
อันนี้ตัวจะบ่ายคนเนี่ย
ของเงินผู้ใด
3 ตัวร้อย
ของเงิน
3 ตัวร้อยกับ4 ตัวร้อยยังจำไม่ได้มันคือมัน
3 ตัวร้อยกับ2 ตัวร้อย
ข้างดำบ่เนี่ย
บ่แม่น ปลาเข็งเนาะ
ตาถูกไหม
บอกว่า เดี๋ยวพอเขาให้เงินคนแก่คอยเอาเด้อ
บ่อยบ่
โอ้ รอเงินคนแก่ก่อนค่อย
ค่อยเอาเด้อ
สาวมันกัน
คือว่าจังซั่นวะ
บ่ฮู้ว่า
น้องจีนเลย
บ่าวนิพลเพิ่นรัก
เหมือนน้องจีน
ถ่ายไว้ทั้งนี้น่ะเว้าจนว่าเนาะ กินเมียงพี่น้อง เมียงมดแดง ข่อยอยู่กรุงเทพข่อยบ่เคยพ้อมดแดงเที่ย หำซะก็เมื่อ
บอกให้เลี้ยงมดแดงเนี่ย
วันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปลาดกินนะบ่แกงแม่สิไปลาด
นู่นตอนประหยัดอยู่แม่น
ยายนี่ก็เล่าเสียเสียหน่อยกลัวเจ้าของไปเงี้ยใครมันเด็ดทนผู้ติดตาย
เป็นตะโตเป็นไอเดีย
โน่นเนี่ยห้ามมาเนาะ
ดีตัวมื้อนี้ได้กิโลนึงเนาะ
จะมาโดนดีเขาได้กิโลปากเป็น
ได้กิโลนึงเด้เนี่ย
ก็ปากบ่เป็นกระวังไหน
ส้มต
ข้อรถเก๋ง
ใส่ทางเมมันแม่เขาครับถ้ามันบ่ถึงกิโลเขาก็ใส่น้ำจักหน่อย
แซ่บ
เพิ่มจักหน่อยเนาะ
กินก่อนนะอย่าเพิ่งดูกันนะเรากิน
ต่ำไปคือมือตก
ถ้าเป็นใส่กุ้งจักหน่อยแซ่บอีก มันมีกุ้งวะ
ำขนาดขาวๆ
อันพันตลาดมาอย่างเขาบ่ซื้อกุ้งมานํ
เป็น
ต้องคิดว่า
ได้ละ
สวนน้
เนื้องัวมันต้องซื้อกันเออ
ข้างหน้าคือหลังบ้าน
กุ้งไว้พอน้องจริงจักหน่อยก็น่าจะ2 ขีดจริงๆมันต้องซื้อมาหลายสอง
กุ้งสองขีดต้องขายสามไปแล้ว
เอาละมั่วแล้ว
เข้าผ่านมาอยู่นั่น
ปูมั่วชั่วแล้ว
อัน
ผมไม่กินข้าวแล้วกินเขาได้ประจำเนี่ย
นี่กุ้งนี่หมึกเลย
ว่าไปแย่ง
เมียงเนาะ
กูส่ง ตอนนี้ไงใครก็ได้คนที่
เขาเพื่อจะว่าเต็ม
ใครไม่เมาก็น้ำปลา
ลืมบอกยาเสาหงเขาหนึ่งคนเดียว
ไม่อาบน้ำ
กินได้คนเดียว เช้าแล้ว
ถ้ากูต้องมึงจะว่าเต็มหม้อน่าจะสิว่ามาอยู่
ห่วง
ยางหัวคอยไปเอามา
ไปกินมื้อซะ
เออเนาะ
ใหม่ไป
กินมื้อซะ
นี่ล่ะ
ปิดไฟไปปิดไฟไป
มือหยิบ
ว่าปิดไฟไปคัน
แน่น
คันว่าท่านปิดไฟก็ปิด
รักใจถวยไว้แล้ว แม่นบ่ได้ไม่ถวยบ่
บอกไว้ไม่ถอยอันนั้นจ้า อันนี้ว่างไม่หมอยกหมอมาเลย
เอาหวกไว้ยกน้ำหมอมา
ลืมเดียวของแจบเดียว
เราเรียนกันเด้อพี่น้อง
ลูกวัด
เราเรียนกันเด้อ
เหนียวละก็เลยมาข้าวเหนียวกินกับหัว ก็เลยขึ้นพ่อ
ไม่ได้กิน
เอาสรุปแล้วเขาบ่กินตับกหุ่งเด้อบ่ได้ข่อยกินแต่มดแดง
ลายยางส่วนก็
บ่มาแวะหนาตลาดมาหนาแวะตลาด
ตำมะม่วงก็แล้วเด้อก็ตำมะม่วงก็นั่นเลยเหมือน
แวะซื้อยังได้ยัง
แล้วพอ
แต่ปกติ
เองเนี่ยนะ
มันไม่อย่างเลยตลาด
บอกว่าให้เอาทะเลมา
เนาะ
ทะเลก็
ซื้อมาแล้วก็แล้วนะบ่ต้องให้คนน้อง
ทานเลย
ต่อก็บ่ลงถึงสิเก็บถึงเขาต่อเนาะทะเลเนาะ ไหนๆก็สิเก็บอยู่แล้วแหม
บ่ กุ้งอ่ะ
เออมึกพร้อมหมดแล้ว
เออ
ถือพันเฮ็ด
นี่นะจ๊ะ
กุ้งมาก็ต้องมาแกะเปียกอีก
ไหนอ่ะนี่นะ
มือสมังเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
แม่นล่ะเว้าที่พ้นมือสมังเหรอ ทุเรียนกับบ่าวสมังหนู
ไอ้
ไอ้ป๊อแปะ
เอิ้นว่าอีหยังก็
ปอเปี๊ยะ
ป๊อแปะ
ปอเปี๊ยะ
บ่อเปียะ
นี่ปอแปะไปได้
ปอ
ปอแปะปอแปะ
มันชื่อว่า
ตัดออกแล้วมาเนื้อเอาเดี๋ยวบ่สมควรนี่ตัด ทายอยู่นี่
เหนื่อยเยอะแยะ
มันสมควรทุกอันที่เขากินครอบครัวเนาะแซ่บบรรยากาศอบอุ่น
เริ่มเมาแล้ว
เอ้ามันอบอุ่นตั้งแต่วันที่14เมษายนนี่แต่ว่าลุงบ่ได้มาเลย
วันนี้วันครอบครัว
ครอบครัว
แต่บ่ครบ ถ้าครบถึงอลังการกว่านี้
หนูก็พูดบ่อยนะ
มีแต่อาหารบ้านๆเขาได้เลยเนี่ย
ข้าวเลยหมดแต่พูดกับหนูเนี่ย
หวกพร้อม
หนูหยุดพูดตอนไหนเนี่ย
พวกคืออะไร
ไปกินข้าวก่อนได้ไหมค่อยคุยกัน
ตัวก่อน
กินข้าวก่อน
ลูกออดลูกออด ก่อนจะกิน ตัดตัดนี้ตัดนี้นะทำท่าตัดกลมไกลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
บ่ได้กินอีกจักเที่ยวเลยกูจะกินอะไรมันก็เฮ็ดอันนั้น
ลูกก็ตักตัว
ไป ปลาปลาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ที่ให้แล้วสิ
เอามาโชว์เอามาให้ลุงกินเรา
มา
ฮะ
ไม่
ฮัลโหล
นี่เขา
เอ้
เชิญลูกพี่มากินข้าว
โต้
สวัสดีครับ
เอ้ยลูกพี่
ครับ
วายโยสวัสดีครับ
มามา
ว่ามันเบ้าเมฆเขาถามมาแต่เบ้าเมฆเบ้าเมฆบ่
คนจะบาได้ละ
บ่เป็นเบ้าโต
จะประกอบจะประกอบอะไร
มาไปตัวมันมีของ
เอาคือว่า
กินแล้วครับกินแล้ว
แต่ว่าเนี้ยเนี่ยก่อน
กินมาจะใส่ไปใส่มาก็ได้กินเขาแล้ว
ไม่ทำเธอว่า
เอาอันนั้น
ไปสองของมา
แดง
ไปยัง
ไหนอ่ะ
กินเรา
ก็ว่าไปกับก่อน
ก็ไปกับไอ้ปอนกับปอน
ต้มไก่มาแซ่บเลย
บ๊ายบาย
หอมห่วยๆแล้ว
เอาอันนี้แท่งให้แม่อีกคน
พูดอ่ะตายบ่ ได้บ่
กระดาลูกไว้
ได้บ่นี่ทำนี่มั้ย
ใจบ่นะ
บ่เบียร์
เรามาที่หลับไม่ใช่หนองอ่ะ
น้ำแข็ง
เอายัง
มืออื่นไปแต่เช้าเด้อ
มื้อเช้าไปจะเช้าไปพุ่น
งานก็คืองานเด้อ
ไปบ้านน่ะนั่น
บ่ทัน
ต้องหลบพอละ
เอามาซื้อขวด
น้ำแตงที่สอง
พอแล้ว
ตู้ว่าสิไป
เราเขา